เอาละฮะท่านผู้ชมมาพบกับเชฟหำแหล่อีกเช่นเคยละฮะวันนี้เชฟขอเสนอสูตรแจ่วขี้เพี้ยสูตรบ่าวอุดรอีกแล้วนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้นเชฟขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับเนื้อวัวเรานะครับผู้เชี่ยวชาญด้านเนื้อได้นำเนื้อวัวที่ปอกสดๆมาจากเขียงเนื้อเลยนะครับวัตถุดิบในการทำแจ่วขี้เพี้ยจะมีพริกป่นข้าวคั่วผงนัวน้ำปลาขี้เพี้ยจากพกต้มก่อนนะครับแล้วก็ผักหอมรวมใบมะกรูดนะครับขั้นตอนแรกบ่าวอุดรทำการใส่ผักหอมรวมและใบมะกรูดที่หั่นไว้และพริกป่นไปก่อนนะครับตามด้วยเกลือผงชูรสและขี้เพี้ยของดีๆก็เอาขี้มาใส่เสยและใส่ข้าวคั่วตามหลังนะครับและก็ใส่ไปด้วยน้ำปลาเพียงเท่านี้บอกเลยว่าโคตรได้อะครับ